สวัสดีครับ FC แฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของช่างคมนะครับ เป็นฝันที่สองนะครับ ฝันว่าได้ไปวัดนะครับ ไปเห็นนางไม้นั่งเป็นกลุ่มนะครับ นางไม้ผู้งามงามนะครับ เพิ่นบอกว่าขอเลขแน่นะครับ นางไม้ให้เลขสามตัวครับพี่น้อง ให้ตัวใดเราไปชมครับ
สวัสดีครับช่างคมครับ
สวัสดีสวีดัส
ก็จะได้มาสัมภาษณ์รอบสองนี่ก็เป็นหยังดอกนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ช่างคมว่าหลายฝันก็เลยบ่อยากเว้านะครับ
แม่น ก็สิว่าเฮากินหลายฝันหลายเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็โดนๆมาเที่ยมก็เลยว่าเอาหลายๆฝัน
มันก็เลยฝันคือเนาะ
<laughs> เลยฝัน
ว่าสิบ่เว้าดอก อันนี้ก็ได้ ก็ยังคันบ่เว้าก็ยังมันออกแหม
บัดเว้าสู่ฟังแล้ว โว้ย อดไว้ล่ะครับหมอรวย เพราะว่าฝันดีดี เอาลองเว้าสู่พี่น้องฟังครับ ฝันดีๆจังได๋
ฝันว่าได้ไปวัดวัดหนึ่ง สิเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ แต่ว่าในโบสถ์น่ะเขาเจ้าบวชนาคอยู่ เข้าไปไหว้บ่ทันได้ เข้าไปไหว้บ่ทันได้ บัดนี้ก็เลยเหลียวไป เห็นนางไม้สี่ห้าคนนั่งเรียงกันอยู่ แต่ว่าบ่เห็นอันหน้า เห็นแต่ชุดไทย ชุดทองๆ ขาวๆดอก เห็นแต่ช่วงขากับช่วงแขนลงมาแบบนี้ แต่ว่าบ่เห็นหน้าเด้ บ่เห็นหน้า ข่อยก็เป็นคนมักอันเว้ามักสอเนาะ ข่อยเลยว่า โอ้ บอกเลขกันนะ ข่อยเลยว่าจั่งซี้ ในความฝันนี่บ่ย้านเด้ บอกเลขกันนะ เดี๋ยวสิทำบุญในสังฆทานมาให้ ข่อยว่าจั่งซี้ บัดนี้บอกมาให้ดีไหม 108 พะนะว่า บอกสามตัวเลยเด้ 108
เห็นจักองค์อะแม่
ประมาณห้า ไอ้หกคนนั่งเรียงกันอยู่
เป็นผีเบิด
ในความรู้สึกก็เป็นนางไม้
เป็นนางไม้เนาะ
เป็นนางไม้ แต่ว่าเป็น นั่นเดียวไปงาม เป็นเห็นในแขนขาใน
เห็นแต่แขนก็ว่างามแล้ว
เห็นในแขนในขากัน ในความรู้สึกว่างาม มันเป็นนวลงาม มันนวล
นวล
มันนวลงามนะ
สีผิวคือคนนางฟ้านางสวรรค์สิแหละเนาะ
แม่น แต่ว่าบ่เห็นใกล้เด้ เห็นเท่านี้ โอ้ย ท่อพุ่นละ เขาเหลียวไป ข่อยสิรอเข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะ เพราะว่าเขาเจ้าคาบวชนาคอยู่
ครับ โอ้ เลยบ่ได้เข้าไป
เลยได้เข้าไปไหว้อยู่ เขาเจ้าบวชนาคเสร็จแล้ว
เลยได้เข้าไปไหว้
ได้ไปไหว้อยู่
ช่วงรอก็เลยย่างเล่นเลยไปพ้อ
ก็เลยเหลียวไปเห็นนางไม้นั่งอยู่สามสี่คน แต่ว่าบ่เห็นหน้า เห็นในช่วงล่างลงมา ขากับแขนกับชุด ในความรู้สึกก็เป็นนางไม้ที่งามนะ ขาวงาม ข่อยกับคนมาขอเนาะ
บ่ได้ย้านเลยในฝัน
ก็เลยบอกเลขกันนะ สิทำบุญสังฆทานมาให้นะ ก็มีคนหนึ่งเว้าขึ้นมาว่า 108 พะนะว่า
มักตัวใดครับเนี่ย ตัดสามเริ่มมักตัดบ่
บ่มักตัวใดก็สิมักสามตัวนั่นแหล้ว 108 นั่นแหละ
มักสามตัวเลยเนาะ
มักสามตัวเลย
บ่ได้สิตัดในกันแล้วแต่พี่น้อง
ก็สิซื้อถิ่มไว้ 20 30 แหล้ว บ่ได้ซื้อหลาย เพราะว่าข้อยก็ซื้อลอตเตอรี่ไปคู่หนึ่งแล้ว ว่าสิบ่เว้านำก็หลายฝัน ครับ คันบ่เว้าก็คือ
มันก็คือแล้ว ข้อยเว้าก็ยังตกใจนำเกี่ยว นี่ตัวฝันดีแม่ข้อยว่า
108
ฝันนางไม้มาบอกว่านี่แม่
บอกไกล อยู่ไกลๆ เด้ บ่ได้บอกใกล้ๆ เด้ เท่านี้ เท่าประมาณสัก โอ้ บัก 20 เมตรพุ้นละ
โอ้ ตัวเฮาได้ยินเสียงคือเขา
แม่น ก็ได้ยินเสียงบอกมา
เอาให้ถืกมื้อนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ด
ก็ส่ำนี้เด้อ
สังฆทานเพิ่นอีหลีติ
ไปซื้อก็ได้ไปหาเฮ็ดสังฆทานเนาะ ก็สิอธิษฐาน
แม่นางไม้โลดเนาะ
หาเอาเนาะ เฮาบ่ฮู้ชื่อเนาะ เฮาบ่ฮู้วัดเนาะ จักวัดใดบ่รู้
วัดก็บ่ฮู้
วัดบ่รู้ ชื่อก็บ่รู้ เฮาก็ คันเฮาถืกอีหลี สมมุติได้ว่าถืกอีหลีก็ต้องระลึกถึงเอานะ
ระลึกถึงว่า
ระลึกถึงว่าให้เฮ็ดบุญสังฆทานให้แล้วก็
แม่นางไม้ประมาณนี้
ประมาณนี้
ผู้ใดฮู้เหตุแห่งบุญก็มารับเอาเด้อจังซี่เด้เนาะ
แม่น ก็ประมาณนี้เด้อ
ครับ เฮาก็บ่ระบุบ่ได้ว่าเป็นวัดใด
เฮาบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ระบุว่าเป็นวัดใด นางไม้ชื่อหยังก็บ่รู้เนาะ ในความรู้สึกว่าเป็นนางไม้ที่งามนะ
ครับ
เห็นนั่งอยู่แบบนี้ นั่งเรียงกันอยู่เทิงเป็นขอนไม้หรือเป็นแคร่สักอย่างนี่ ประมาณห้าคนนี่แหละ
ครับ
เห็นแต่ช่วงขากับช่วงแขนนี่เด้อ บ่เห็นช่วงบน เห็นพอมัวๆ นี่ แต่ว่าในความรู้สึกนี่เป็นที่งามมาก งาม ก็มีคนหนึ่งบอกว่า 108 เพิ่นว่า ว่าจะบ่เว้าดอก ย้านมัน
มันหลายตัว
มันหลายตัว
แต่ก็เป็นฝันดีครับ พี่น้องมักนำเนาะ
แม่น
เขาก็บ่รู้ว่าฝันใดมันสิออก ได้มาก็บอกสู่ฟังอันนั้น
เห็นไหม แต่ว่างวดก่อนๆ เพิ่นก็มาบอก 56
เป็นแม่ญิงคือกัน
เป็นแม่ญิงคือกัน งวดนี้ 56 เด้อเพิ่นนะ
บ่แม่นได้เคลียร์อัน
ข้อยก็นำแต่ 56 กันแหล้ว กับ 65 ล่างบนมันมาออกงวดนี้
เอานะ สรุปนะครับว่าแม่สังคมเนี่ย แม่นางไม้มาบอก ไปไหว้พระเนาะ ไปงานบวชเขา ในโบสถ์
บ่ได้ไปงานบวชดอก ในความรู้สึกน่ะสิเข้าไปไหว้พระในโบสถ์
โอ้
แต่ว่าไปพ้องานบวชนาค
เขาบวชพอดี จะบวชพอดี
บวชพอดี
นางไม้เลยบอก 108 เด้อนะครับ หมู่เราก็ตัดให้ 10 08 แล้วก็ 18 เด้อนะครับ เป็นแนวทางของสังคมนะครับ ในงวดนี้ ก็ถือว่าฝันดีฝันงามเนาะ ฝันจะมีโชค เพิ่นว่าให้สิจะไปเฮ็ดบุญให้เนาะ ในฝันว่าซั่นเนาะ
แม่น สิไปเฮ็ดสังฆทานให้
เอาก็ลองมาเด้อพี่น้อง ผู้ใดโชคหมานก็ต้องอยากร่วมทำบุญในวัดนำกันเนาะครับเนาะ ขอให้โชคให้หมานตามที่สังคมเพิ่นอธิษฐานไว้นะครับ ให้โชคให้หมานกันนะครับ เลขซื้อง่าย มักสามตัวเลยเนาะ ตัดเอานี่แหละแต่พี่น้องเอฟซีเนาะ
คันข้อยก็เลยซื้อสามตัวนะ 108 กับ 08 ก็เท่านั้นเนาะล่างบน
เออเนาะ ตัดหน่อยๆ เนาะ
ตัดหน่อยๆ บ่ได้
เอาตัดครบสุดตัวแล้วมันก็สิหลายโพดนะ แต่ข้อยตัดไว้เพื่อให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง ถ้าเกิดในสามชุดนี้มีผู้มัก
ข้อยเป็นคนบ่ตัดเลขหลาย ข้อยซื้อตรงๆ เลย
นะครับ หมอรวยก็มีหน้าที่ตัดเพื่อให้พี่น้องเห็นภาพ เห็นภาพรวมนะ แต่ว่าซื้อแบบใดเป็นเรื่องของพี่น้อง หน้าที่หมอรวยคือตัดให้พี่น้องทุกคนได้เห็นภาพ ภาพกว้างอะนะ
มีสองคลิปนี่นะที่ถ่าย
ครับ ในงวดนี้เนาะ
มีสองคลิป
เดี๋ยวเสร็จภารกิจยังแล้วก็คือสิกลับ ก็สิบ่ได้อยู่โดนบ่ล่ะ
แม่นอยู่ 2-3 มื้อแล้ว
ก็ถือว่าเป็นโชคของพี่น้องเอฟซีนะ ที่ได้ในทางสังคม ในงวดนี้เพิ่นมาให้เฮานะครับ โดนเพิ่นมา ก็สิให้มาให้โชคเฮาก็ได้นะครับ ในงวดนี้ ก็ถือว่า โอ้ ฝันดีคักนะครับเนาะ บ่แม่นตะพัดได้อัน เคลียร์เขาหลงหมารวยบ่ แม่นนัก
เคลียร์หลงเขา
เคลียร์ บ่แม่นอัน
เคลียร์หลงเขาแล้วเขาหลง ค้าขาย
บ่แม่นนี่ นางไม้ก็ยังบ่ติดบ่เนาะ
เคลียร์ค้าขายของ
เนาะ เนาะ เออ
เคลียร์เขาหลงเรื่อยๆ หลงเขาก็บ่จัก
พอดี
แต่ว่าขายของบ่ซุมื้อ
อันนี้ ขายดี อันนี้ไปทั้งภูได้นี่ ไปได้มาทั้งภูได้เพิ่นครับ
แม่นบ่
ข้อยไปเอามาทั้งภูได้เนี่ย เคลียร์บักใหญ่ เคลียร์น้อย เคลียร์หลาย เขาเจ้าผู้เพิ่นรู้จักเพิ่นเอามาบักหลาย
แต่ว่ามีอักขระพร้อม
เออ อักขระ ข้อยเอามาสามวาสี่อัน อันนี้ไปครูบาอาจารย์มัน
แต่อัดแล้วนี่อัด รู้สึกว่าคล่องดี ขายของ
เออ เออ
คล่องดี
อาจารย์ลาวสวดให้ตัว ลาวเป็นลูกศิษย์
เด้อ
ลาวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หงส์
ทั้งหลงเขาทั้งเขาหลงก็บ่จักนี่ก็ได้ แต่ว่าขายของบ่ซุมื้อ
โอ้ ขายดีขึ้น
ขายดี ขายดี
เอาเด้อพี่น้องเด้อ หมารวยมีโอกาสขึ้นภูอีก เดี๋ยวตัดมาเฮ็ด สิไปครูบาอาจารย์เจิมให้หาพี่น้องผู้ใดอยากไว้ถ้าบูชาเด้อ ต้องค่อยว่ากันเด้อนะครับ เปิดสังคมมีประสบการณ์แล้ว
ประสบการณ์แล้ว
อ้าว เดี๋ยว
ทั้งเขาหลง ทั้งหลงเขา
<laughs> อยากเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง อย่าไปหลงเขาเด้อนะครับ เดี๋ยวเมียสิดึงหูเด้อนะ เอานะครับ ก็ขอบคุณสังคมหลายเด้อ
ส่วนมากมีแต่โอ้รุ่นเฒ่าๆ โอ้ย
เด้อ ซื้อดี ซื้อดีเท่าไหร่วะ
เฒ่า
ย้อนซื้อหลายเด้อ
บางเทื่อว่า อยากกินพ่อค้ามันนะ เออ สนุก รุ่น 60
เออ ให้เขากินแล้วนะครับ เอานะครับ สรุปว่างวดนี้นะครับ สังคมได้เลขมาครับ จากแม่นางไม้เด้อนะครับ ไปว่าสิไปไหว้พระเทิงโบสถ์เนาะ แต่ว่าพองานบวชก็เลยบ่ได้เข้าไป
งานบวชมันก็เลยท่าให้เพิ่นบวชแล้ว ก็เลยเดี๋ยวไปเห็นนางไม้
เลขก็คือ 108 เนาะ เขาบอกสามตัวเลย
บอกสามตัวเลย
หมารวยก็ตัดให้
ก็ยังจำได้เลย เออ ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
08 แล้วก็ 18 เลย เด้อนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วเด้อนะครับ บ่แม่นเว้าซื่อๆ เด้อพี่น้อง เว้าแล้วก็ซื้อพร้อมนะครับ สังคม เพิ่นก็สิถึงรางวัลที่ 1 ก็ได้นะครับ ในงวดนี้ ได้เฮ็ดสังฆทานให้แม่กูไม้เนาะ เอิ้นว่าหยังล่ะ แม่นางไม้
นางไม้ ในความรู้สึกนี่เป็นนางไม้
ก็บ่รู้ว่านางหยัง
แต่ว่า
แม่ตะเคียน แม่หยังก็บ่ฮู้
แม่น
เอาละครับ เอาก็ให้โชคให้หมานนำสังคมเด้อนะครับ งวดนี้ อันโดนเพิ่นสิมายามอยู่ เพิ่นสิเอาโชคมาให้ ลองซื้อนะครับ ติดไปไม้ไปมือไว้เด้อนะครับ บาท 10 บาทก็ยังดี ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้อง หาได้นะครับ
มื้อเลขออกนำอื่นเนาะ
มื้อก็เลขออกแล้วนะครับ ก็หาได้ดอกนะครับ เอฟซีก็มีแต่ผู้เก่ง
ว่าเลขบ่
มักก็ซื้อนะ
เลขนี่บ่อั้นดอกเลขตัวนี้
เลขบ่งามดอก ก็บ่
เลขบ่อั้น
เลขบ่อั้น เลขบ่อั้นนะครับ อาจจะเป็นโชคเฮาก็ได้ โชคมันๆ ขอบคุณสังคมหลายเด้อครับ ที่แบ่งปัน
ขอบคุณครับ
ทางให้ดี น้องเอฟซีครับ สวัสดีครับ